เอามาเริ่มมาเริ่มสานปลอกห้ากัน หลังจากที่เฮาเฮ็ดกระบะเมือดขึ้นมา ปลอกห้าข้ามสามลอดสอง นี่ เฮาต้องได้จับได้กลุ่มไว้เด้อพี่น้อง เดินเส้นหลังก่อน เดินเส้นหลังข้ามสามลอดสองก็ นี่ ปั๊บข้ามสามลอดสอง ลอดสองมามาเป็นเส้นกลาง เอาดีๆเด้อ <laughs> มาข้ามสามลอดสองอีก มาเป็นเส้นกลางแล้วมาเดินต่อข้ามสามลอดสองอีก นี่มาเป็นเส้นกลาง อยู่เทิงสองอยู่ลุ่มสอง นี่เป็นเส้นกลาง จึ๊บ พอมาเป็นเส้นกลางแล้วก็ มาเดินกายมาเป็นเส้นหน้าบัดนี้ บัดนี้ก็มาเริ่มเดินทางหลังอีก เออมันหลายเส้นมัน ต้องได้กุมไว้เด้อพี่น้อง <laughs> บ่กุมบ่ได้ อ่าบัดนี้มาเดินเส้นที่สองบัดนี้นี่เส้นเส้นที่สอง ข้ามสามลอดสองอีก ปึ๊บ จึ๊บ มาก็มาเป็นเส้นกลางอีก มาเป็นเส้นกลางก็ข้ามสามลอดสองก็มาลงทางหน้าเส้นนี้ มาลงหูเดียวกันกับเส้นนี้ออกมาเนี่ย สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมือใหม่ที่ อยากสานเป็นก็ มาเบิ่งเอา แต่ว่าคันผู้สานเป็นแล้วก็ <laughs> เพิ่นก็คือสิบ่มีปัญหาดอก เลื่อนผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ ชิบ ครับผู้เพิ่นสานเป็นแล้วเพิ่นบ่อยากเบิ่งก็ให้เพิ่นผ่านไปบ่เป็นหยัง ชึก ข้ามสามลอดสอง กึบเนี่ยมันเป็นเส้นหน้า ค้ำกันจ้องเจาะอยู่นี่อีก ชิบ แล้วก็กลับคืนมาเส้นหลังอีก ข้ามสามลอดสอง ปึ๊บ มา มาเป็นเส้นกลาง ข้ามสามลอดสองมามาเป็นเส้นกลาง มาข้ามสามลอดสองอีก กึบ คันมาข้ามสามลอดสองตอนสุดท้ายมันสิมาขัดกันกับเส้นนี้ เส้นนี้สิเข้าไปเส้นนี้สิออกมา มากลายมาเป็นเส้นหนาละ มานี่อีกเส้นสุดท้ายบัดนี้เดินเส้นนี้แล้วก็ถือว่าเดินครบ เป็นเส้นข้างหลัง ข้ามสามลอดสองอีก จึ๊บนี่บัดนี้ได้เซากลุ่มแล้วบัดนี้ <laughs> เป็นเส้นกลาง ข้ามสามลอดสอง ข้ามสามลอดสองมันสิมาขัดกันโลดดอกมอง คือเดินครบเบิดทั้งห้าเส้นละ ก็สิประมาณนี้ ออกมาประมาณนี้ ก็สิเดินเส้นหลังอีก ข้ามสองเอาข้ามสามลอดสองให้มาลอดสามมันผิด นี่ มันสิออกมาทางกลางนี่พอดีเนี่ย อยู่ทางเทิงสองเส้น แล้วก็อยู่ทางลุ่มสองเส้นมันสิออกทางกลาง แล้วก็มาข้ามสามลอดสองอีก ข้ามสามลอดสองอีกมันก็สินี่แหละ ออกมาขัดกันจ้องเจาะอยู่นี่ละอีกอะ จึ๊กนี่ โอ้ตอกสานแข็งขนาดพี่น้องตอกสานก็แข็งตอกสั่งก็แข็ง ดิมันออกมาเป็น ลายปอกหาละ เสียบสนมันยาวโพด ตามจริงเอามีดพลมาตัดมันค่อยสิ สนค่อยสิเพียงดี สารของคือเก่าล่ะตัว เจ้าสิไปไส โอ้เอาไปสอบเมื่อวานนี่บ่ <laughs> เออ ตอกสั่งก็แข็ง ตอกสานก็แข็ง สมดุลกันพอดี กลับมาเดินเส้นหลัง กึบ มาเป็นเส้นกลาง ชึบ แล้วมาเป็นเส้นกลาง ไปจั่งซี้ละเรื่อยๆอะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเดิน เฮาสานใหม่ๆนี่ เฮาจัดลงมาให้มันคุ้งกระบะหมด เฮาจัดลงมาให้มันคุ้งกระบะหมดไว้ หลังจากรอบแรกนี่ผ่านไป รอบต่อไปเฮาจะค่อยให้มันว่าปาระยะช่วงมันซ่องเป็นซ่องไว้ ของปลอกห้า
ใส่เออมีนะ เออเฮือนเหรอ
อืม
เออมี โอ้มี
ไม่อย่างอีกว่า
ข้อถอได้สีชมพูจะกับ
เอามาเอา
ผ้าแขนนี่แหละ ป้าเลยอยากนอนอยากนอนเออมีก็นอนบ่ดอก นอนไปได้ค่อยก็บ่อิ่มค่อยบ่ฮู้เมื่อค่อยบักตูนมาตีหนึ่งกว่านี่ก็ เออมื้อใดก็สร้างค่อยให้นอนดีขึ้นให้ค่อยว่าตู้ จักค่อยเป็นหยังค่อยนอนก็ดอกกระเดีย ค่อยสั่งไว้บ่ให้ปลุกค่อยลุกนึ่งข้าวคันแต่เพิ่นค่อยลุกแต่เช้าให้แม่เพิ่นปลุกค่อยหั่นน่ะ
เป็นสิล่ะ
พูดแล้วก็ได้
เอา เอา
เอาอันนี้ก็ได้
เพื่อมีอันนี้ เพื่อมีอันนี้
อืมเอาอันนี้ก็ได้
เพียมึงเอามีตัดกูหันตัดชนมันแล้วจังแย่มันจังง่าย
เออ
มึงกินไปแย่ล้นบ่ได้
ได้เลยล่ะ ปานแม่ประกันเอาอัน เพิ่นว่าอาหารเสริมเพิ่นซื้อให้ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เป็นจังไดเป็นกระปุกหั่นน่ะ
บ่
เป็นจังได
เป็นซองว่ามันเป็นอาหารเสริมเจ้าเบิ่งค่อยเนี่ยค่อยแข็งแรงคือซึ่งค่อยบ่มานอนได้ ค่อยนึ่งข้าวค่อยสะดวกได้ปลูกผักเป็นพ่อแท้เจ้ามา เอออัน อีหยังบุเอามาค่อยอ่านนะตัวน้อยๆน้อยๆดีๆนะ ได้จังไดเจ้าอ่านได้เอ้า
เป็นที่เจอ
คือเขาบ่เขาบ่เห็นเขาบ่รู้จัก
โอ้
จักเด้ นี่ได้ โอ้บ่เพิ่นมีเพิ่นมาเก็บดอกไม้ว่าไม่ปีน อืมไม่ปีนเพิ่นมาเก็บดอกไม้ก็ถามเพิ่นว่าเก็บดอกไม้ ดอกไม้บ่กวาดบ่เอา อยู่เฮือนมันเป็นอยู่มันดอกบ่กวาดต้นนี้ว่านะ แล้วเพิ่นมาเก็บดอกไม้เขาก็บ่ได้ซอเพิ่นมาเพิ่นเก็บไปเฮ็ดหยัง แล้วเมื่อวานนี้เพิ่นไปเพิ่นหินเมื่อวานนี้ อันเพิ่นไปเตรียมเจ้าบ้าน อัน ใบเพิ่นไปเตรียมทะเบียนบ้านมันเพิ่นผู้เดียวแบบนั้น นะ เพิ่นไปเฮ็ดทะเบียนบ้านเป็นเจ้าบ้านเป็นผู้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเลย นะทีนี้พาไปเฮ็ดเมื่อวานนี้ก็บางเมื่อวานนี้
เอาไม่ฟัง
เขาก็ว่าบ่รู้จักเจ้าก็เพิ่นมาเก็บต้นไม้ก็ห้องถามเพิ่นอยู่ ก็ทางแบบท่านโอ้ยดอกไม้มันก็บ่บานหลายเนาะ ไอ้เดี๋ยวไปที่หยังว่าไม่เต็มพอดีก็ปิดว่านะ บ้านอีแหละก็มีว่านะ บ้านนี้คือมีแล้วมันทองที่หลายว่านะมันดอกลายมันบ่ปวดต้นนี้ดอกปวด อันดอกบ่ปวดมันบ่หลาย แล้วเพิ่นว่า เขาว่าบ่ได้ชอบเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปที่ไหน แล้วเขาก็บ่รู้จักว่าเป็นยังไง เออ ก็ไปสอยเสื้อให้มันนี่เสื้อให้ซื้อหาไปนุ่งเสื้อเดียวเสื้อสองซักแล้วอะไรยังบ่ได้นุ่งเอามีดตัดไปยักมองเป็นมันไปนี่เป็นกระโปรง คันที่เอาทิ้งก็สิได้แต่ว่าค่าสามข้อมือนี่นะ
มันบ่รู้จักติไปฉีดยา
ค่อยกินยาไม่กินยาค่อย ป่นปลาและส้มผักกับต้มหน่อไม้มื้อนี้ลูกเกือบบ่ได้ พอแซ่บขนาดแล้วเจ้าว่า
ตอกสั่งนี่ต้องจักเป็นจัดไปนำตลอด เป็นเส้นกลางแล้วก็เดินต่อไป พอมันมาจอดกันนะ เราเริ่มต้นจากนี้ไป บัดนี้เอาสานมาจอดกัน เราก็สิเริ่มสานให้มันสูงขึ้น บัดให้มันลอยขึ้น บ่ได้จัดลงมาให้มันคุ้งกัน เฮ็ดให้มันเริ่ม มันก็สิเริ่มลอยขึ้น แต่ว่าเฮาสิให้มันลอยถี่ลอยห่างนี่อยู่กับเฮา แล้วแต่ผู้มัก <laughs> จับเส้นผิด โอ้ยหนอ พี่ เส้นกลางพี่ จับผิดจับถูกไปเด้อพี่น้องเอ้ย จะเพราะว่ามันคือบ่ถูกว่าซั่น มันบ่ถูกแล้วจับเส้นบ่ถูกอะ ลายปลอกห้ามันก็จะออกมาประมาณนี้ โอ้ ตอก ตอกสานกับตอกซั่งแข็งพอดีกันขนาด ได้พอดีเลย มันสิสมดุลกันดี ระหว่างตอกสานกับตอกซั่ง คันตอกสานแข็งตอกซั่งแข็งเสมอกันนี่ ของมันก็สิแข็ง เวลาเราสานมันก็สิอยู่ดี เรากำหนดสิให้มันเข้าเร็วหรือออกหลายออกหน่อยนี่ มันสิได้จังใจเราเลย คันตอกมันเสมอกันเสีย ปลอกห้านี่ต้องเดินเส้นหลังก่อนตลอดเด้อพี่น้อง บ่คือไพกาว ไพกาวเริ่มแรกมันสิเดินเส้นกลางก่อน เริ่มแรกอีหลีเดินเส้นกลางก่อน เดินเส้นกลางไปเทื่อนึงแล้วก็จั่งค่อยสิมาเริ่มเดินเส้นหลังตลอดปานนั้น คันไพกาวข้ามสามลอดสาม แต่ว่าปลอกห้านี่เฮาสิเริ่มต้นด้วยการเดินเส้นหลังตลอด เดินสองเทื่อคือกัน เส้นเดียวเดินสองเทื่อ เดินจากเส้นหลังมามาเป็นเส้นกลางก็ก้าวต่อ จนกว่าสิไปอยู่เส้นทางหน้าสุด ข้ามสามลอดสอง ปลอกห้า ให้พี่น้องเข้าใจตามนี้สำหรับผู้มือใหม่อยากหัดเฮ็ด แต่ว่าผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ยากดอก <laughs> เพิ่นเบิ่งก็สิเบิ่งแบบ เบิ่งเทคนิค เบิ่งฝีมือไปซื่อนี่ล่ะ คันผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นล่ะ หรือเพิ่นอาจสิบ่เบิ่งก็ได้ <laughs> ก็บ่เป็นหยังบ่ว่ากัน สำหรับผู้เฮ็ดบ่ทันเป็นก็เบิ่งเอา เรียนเอา เผยแผ่ให้ผู้ที่บ่ทันเป็นได้เฮ็ดเป็น ได้ความรู้ งานจักสานพื้นบ้านเฮา คันเก่งอีหลีก็ไปต่อยอดเป็นอาชีพก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บัดเฮาอายุหลายเฮาหรือเฮาคนที่ร่างกาย เอ่อ บ่แข็งแรงเต็มที่ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นบ่ได้จั่งซี้นะ เฮาก็มาเฮ็ดงานจักสานก็พอได้ซื้อหยูกซื้อยาพอได้นั่นอยู่ พอมีรายได้เล็กๆน้อยๆ คันสมมุติว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็พอได้ตืมเงินผู้เฒ่าอยู่ โดยเฉพาะผู้เฮ็ดอยู่นี่ก็ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ร่างกายเฮาพิการก็ว่าแม่น พิการแต่ว่า <laughs> บ่ได้บัตรพิการดอก เพิ่นบ่ให้ เพิ่นว่าย่างได้อยู่ว่าซั่น หลังจากที่เราได้รับอุบัติเหตุมา บัดนี้ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้อง แต่ก่อนก็สานบ่เป็นดอก เป็นก็เพราะกระจานี่ล่ะ ก็เลยนี่ล่ะ ช่วงเราไปไสบ่ได้เราก็มาเฮ็ดมาเรียน เฮ็ดอันนี้ที่แรกก็เรียนเฮ็ดที่แรกก็เฮ็ดหวังสิเฮ็ดคลิปซื่อๆนี่ล่ะ เฮ็ดคลิป เฮ็ด YouTube หางานให้เจ้าของเฮ็ดเล็กๆน้อยๆไป แต่ว่าพอเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เรียนรู้จากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ด แล้วเจ้าของก็มาเฮ็ดนำก็มีคนซื้อก็ได้ขาย อ้าว มันก็เกิดรายได้ หลังจากที่เราอยู่ซื่อๆมาหลายปีก็ เราก็มาเฮ็ดตัวนี้ก็ อ้าว มันก็ยังเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตเราเติบอยู่ แทนที่เราสิอยู่ซื่อๆหายใจถิ่ม เราก็หางานเล็กๆน้อยๆก๊อกๆแก๊กๆพอได้ช่วยค่าใช้จ่ายในครอบครัวนำลูกกับลูกกับเต้าอยู่ แทนที่สิอาศัยกินแต่นำลูกนำเต้า เราก็เฮ็ดเล่นไปพอมีรายได้ตื่มกันพี่น้อง อ้าว สำหรับผู้อยากเฮ็ดผู้มักก็เรียนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เรียนรู้ไปนำ ช่องทางขายของเราก็คือขายออนไลน์ ขายออนไลน์แล้วก็มีคนมาซื้อนำบ้านก็ขายคือเก่า ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าสิสานบ่ทันแล้วพี่น้อง ออเดอร์ก็สิหลายพอสมควรอยู่ หรือบางครั้งเพิ่นก็ทักมาทางเพจแหน่ ทาง YouTube แหน่ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ก็ได้ อืม สานบ่ทันพี่น้อง สานบ่ทัน หรือสิเป็นทาง TikTok อืม ทางช่อง TikTok เราก็ขาย <coughs> หลายช่องทางอยู่ พี่น้องอยากได้สนใจก็ลองทักเข้าไปเบิ่ง กดเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งของปอกห้า อืม ของปอกห้า ตอนเริ่มสานของปอกห้า อ่า เป็นจั่งใดพี่น้องก็ติดตามต่อไป คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็เบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ